มีข่าวดีของบางประเทศทรัมป์จอแบพลเมืองเข้าสหรัฐเพิ่ม และกัมพูชาเป็นหนึ่งในสามสิบหกประเทศ โดยระบุว่ารัฐบาลประเทศนั้นไม่ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลสหรัฐ มีเหตุสงสัยเรื่องความปลอดภัยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังห้ามกำลังพิจารณาห้ามพลเมืองจากสามสิบหกประเทศ
เดินทางเข้าสหรัฐค่ะ
โดยเอกสารภายในของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐที่ลงนามโดยมาโก รูบิโอ
รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ
ระบุชื่อประเทศเหล่านี้ออกมาแล้ว และหนึ่งในนั้นก็คือกัมพูชา นอกเหนือจากประเทศแองโกลาแอนติกาบาบูดาเบนินภูฏานบูกินาฟาโซเคปเวิร์ดแคเมรูนโกดิวัวคองโกจิบูติโดโมนิกาเอธิโอเปียอียิปต์กาบองแกมเบียกานาคีร์กิสถานไลบีเรียมาลาวีมอริเตเนียไนเจอร์ไนจีเรียเซนต์คิตแอนด์เนวิสเซนต์ลูเซียซาวตูเมและปรินซิปีเซเนกัลซูดานใต้ซีเรียแทนซาเนียตองกาตูวาลูอูกันดาวันวัวตูแซมเบียและซิมบับเวกัมพูชาได้รับเกียรติเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนี้ ที่สหรัฐกำลังจะแบนพลเมืองกัมพูชาเข้าสหรัฐเพิ่ม เอกสารระบุว่า
อาจจะมีการระงับการเข้าประเทศของพลเมือง สามสิบหก ประเทศนี้หรือบางส่วนค่ะ
อืม
ถ้าไม่สามารถปฏิบัติตามเกณฑ์และข้อกำหนดที่กำหนดไว้ภายใน หกสิบ วัน
อืม
ซึ่งรัฐบาลของประเทศนั้นๆไม่ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการแสดงเอกสารที่น่าเชื่อถือและหนังสือเดินทางของประเทศดังกล่าวนี้ยังเป็นที่น่าสงสัยเรื่องความปลอดภัยด้วย
อืม อืม
ในเอกสารระบุว่ารัฐบาลจากบางประเทศไม่ให้ความร่วมมือกับสหรัฐในการอำนวยความสะดวกเพื่อส่งตัวพลเมืองกลับประเทศต้นทาง
อืม
พลเมืองของบางประเทศอยู่ในสหรัฐเกินเวลาที่ได้รับอนุญาตวีซ่า
อืม
อีกทั้งพลเมืองประเทศนั้นๆมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายในสหรัฐ
อืม
ต่อต้านชาวยิวไปจนถึงต่อต้านกิจการของสหรัฐด้วย
เจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศสหรัฐระบุว่า
รัฐบาลกำลังปรับเปลี่ยนนโยบายเพื่อรับรองความปลอดภัยของชาวอเมริกัน
อืม
และการปฏิบัติตามกฎหมายของชาวต่างชาติกระทรวงการต่างประเทศมุ่งมั่นในการปกป้องชาติและพลเมือง
อืม
ด้วยการรักษามาตรฐานที่สูงที่สุดในเรื่องความมั่นคงและความปลอดภัย
อาคงจะจำได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องไบรท์
ทรัมป์มีคำสั่งห้ามพลเมือง สิบสอง ประเทศเข้าสหรัฐนะคะ
อืม
คนนั้นก็มีอย่างเช่นอัฟกานิสถานเมียนมาคองโก เอธิเทรีย เอริเทรีย เฮติ อิหร่าน ลิเบีย โซมาเลีย ซูดาน และเยเมน
รอบนั้นเนี่ยเมียนมาคือประเทศในภูมิภาคนี้
มีเมียนมาใช่ค่ะ
ส่วนการจำกัดการเดินทางบางส่วนของพลเมืองเจ็ดประเทศ
มีบูรุนดี คิวบา และมีลาว
เซียร่าลีโอนโตโกเติร์กเมนิสถานและเวเนซุเอลาโดยระบุว่ามาตรการนี้จำเป็น
เพื่อปกป้องสหรัฐจากผู้ก่อการร้ายจากต่างประเทศรวมถึงภัยคุกคามด้านความมั่นคงอื่นๆค่ะ
อ่ะนี่เป็นข่าวล่าสุดเรื่อง จอพิจารณาแบนพลเมืองเข้าสหรัฐเพิ่ม สามสิบหก ประเทศ และกัมพูชาเป็นหนึ่งในสามสิบหกประเทศระลอกล่าสุด อ่า ดูต่อ